เป็นครอบครัวที่น่ารัก และมักจะมีโมเมนต์น่ารัก ตลกขำขัน ออกมาให้ได้ยิ้มตามกันอยู่เสมอสำหรับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ ล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ก็ได้โพสต์คลิปลง IG พร้อมแคปชั่น สอบหนักขอพักหน่อย โดยเป็นคลิปที่ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้มาพักผ่อนในวันหยุดที่หัวหิน โดยเฮียหน่องพี่ชายที่อารมณ์ดีขี้แกล้ง ก็ได้ผลักน้องวันใหม่ลงสระน้ำ แล้วหลังจากนั้นเฮียหน่องก็ลงไปเล่นน้ำกับน้อง พี่น้องบ้านนี้น่ารักมากๆ สนุกสนานแฮปปี้สุดๆ โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า แกล้งน้องนะเฮียหน่อง รักน้องมากอะเฮียหน่อง รู้นะ กลัวน้องเล่นคนเดียว กระโดดตามเลย อบอุ่นมากๆค่ะ วันใหม่สูงมาก ขายาวแล้ว โตเป็นสาวแล้ว น้องวันใหม่ยิ่งโตยิ่งน่ารัก พี่น้องน่ารักค่ะ น่ารักจัง โดนแกล้งก็ไม่โกรธ เฮียก็น่ารัก กระโดดตามน้องด้วย เฮียหน่องน่ารักจังเลยค่ะ พาน้องเล่นน้ำสดชื่น เฮียหน่องอย่าแกล้งน้อง